สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผม ครับ บ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชมนะครับผม มาชมนะครับเลขสายด่วนจากกทม ครับตอนนี้ อยู่ในสาย กับแม่ครัวปู่สี่สิบกับแม่สินอยู่ครับผม ครับสายด่วน ก่อนเที่ยง นะครับ อ่าถามมาฟังน้ำกันเพิ่นได้มาหรือยังนะครับมาแบบด่วนๆเด้อท่านผู้ชมเด้อจะฝ้าวลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับตอนนี้ก็มาตามตัวเลขน้ำปูเพิ่นอยู่ครับอยู่วัด นะครับงวดที่แล้วเพิ่นให้แปดสองเจ็ดกับแปดสอง นะครับฝ้าวมานะครับปูเพิ่นย้ำให้อ่าก็เลยโทรหาแม่สินแม่สินเพิ่นว่าได้เลขสายด่วนจากกทมก่อนเที่ยงสวัสดีแม่สิน
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ได้เข้าไปหาอยู่วัดครับมื้อนี้ไปแต่มื้อวาน
จ้า
<laughs> ครับ อ่าอยู่วัดอยู่แม่นบ่
ค่ะบ่เป็นหยังค่ะโทรเขาก็ได้เพราะว่าเวลามันจันจ้อ
เวลามันจันจอนะแม่สินเนาะเดี๋ยวลงให้ เอฟ ซี ว่าท่าน ครับท่านผู้ชม อ่าฝ่าวลงให้ท่านผู้ชม บุญนะเพิ่นเพิ่นก็ยาก
แม่น
เฮ็ดเพี้ยนเฮ็ดง่ายอยู่นะครับผม อืม
ค่ะ
เฮ็ดเพี้ยนถวายปูเพราะว่าช่วงบ่ายปูก็จะบ่อยู่แม่นว่าแม่สิน
แม่นค่ะเพิ่นสิไปสู่ศพปู่อ่าอันวัดปู่แม่ปู่หัดบ่คือปู่หยังเลยล่ะ
อ่าครับเพิ่นจะไปอ่ามื้อนี้จะเป็นพิธี พิธีเอ่องานฌาปนกิจนะครับผม อ่าปูเพิ่นจะบ่อยู่เอาเลขสายด่วนจากกทมเพิ่นก็ส่งมาให้ผมอยู่ที่แม่สิน
ค่ะ
ผมจังว่า
เออเพิ่นส่งให้ตัวเดียวกันบ่
จังว่าจะมาโทรหาแม่สินว่ามันตัวเดียวกันบ่เพราะว่าจากกทมสายด่วนเพิ่นก็ส่งมาให้บ่าวเฒ่าอยู่ครับท่านผู้ชมครับ นะครับสายด่วนจากผู้ใหญ่ใจดีจากกทม นะครับก่อนเที่ยง จังว่าจะตรงกันกับแม่สินบ่ นะเพิ่นให้มาหางเดียวบ่แม่สิน
แม่นอันบนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งมันเป็นสาย อ่า ที่ที่เขาเจ้าให้มาหกอย่างกับสี่
สี่หกห้า
เออสี่หกห้างวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเพิ่นให้มาสี่หกห้าท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหลุดอยู่เพิ่นให้มาสี่หกห้าเน้นหกห้าเพิ่นออกหกเจ็ดเนาะแม่สินเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่น
อืม เอา มาฟังน้ำกันเพิ่นให้มาตรงกันบ่เนาะครับผม
อืม
เพิ่นให้แม่สินมาตัวใด
อันข้างบนเพิ่นให้เพิ่นให้ ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้าบ่ หรือแปดห้าแปดห้าแปดหรือเปล่า
แม่น ไม่เพิ่นว่าห้าแปดห้า
เอา
ข้างล่างศูนย์เจ็ดคือมัน ตัวเดียวกันบ่
เอาของผมเดี๋ยวของผมมาแน่เด้ของผมคือว่า เดี๋ยวเด้อผมเบิ่งเพิ่นส่งมาให้เป็น แปดห้าแปดหรือเปล่า
นี่เป็นแปดห้าแปดบ่ฟังผิดหรือเปล่า
เอาเบิ่ง อ่าเดี๋ยวผมเบิ่งให้แป๊บหนึ่งได้ไหมสินเด้อแป๊บหนึ่งครับผม เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวโทรหาเมสินอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเบิ่งอ่าในไล่ก่อนหลักกันเลขล่างท่านผู้ชม เลขล่างปู่สี่ศูนย์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ชุดล่างนะครับปูทรงมาให้นะครับปูสี่ศูนย์ นี่ครับ ปู่สี่ศูนย์ทรงเลขล่างมาให้เด้อแคปหน้าจอครับวิ่งหนึ่งกับห้านะครับผมเลขฝันปูสี่ศูนย์สองกับสามหกนะครับ วิ่งหนึ่งกับห้าจับคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าท่านผู้ชม เลขปูสี่ศูนย์ นะครับอ่าเห็นชัดบ่นี่ครับเลขฝันปูสี่ศูนย์สองกับสามหกนะครับเป็นเลขล่างนะครับปูสี่ศูนย์ นะครับนี่ครับปูส่งมาให้ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอ่าเลขอ่าสายด่วนเพิ่นส่งมาให้ตรงกันกับแม่สินบ่นะครับเดี๋ยวไปชมครับผม เอานี่ครับท่านผู้ชมครับสายด่วนจากกทมที่เพิ่นส่งมาให้ ห้าแปดห้าเด้อ นี่ครับห้าแปดห้าหางเดียว ห้าแปดห้าหางเดียวท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวต่อสายหาเมสินอีกที่หนึ่ง นะครับ เพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นส่งเลขล่างให้เมสินนำ นะครับผม เดี๋ยวโทรหาเมสิน เลขปูนะครับเลขปูสี่ศูนย์ชุดล่างนะครับ ปูส่งมาให้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดห้า ครับ
ค่ะ
ครับ เมสิน
จ้า
เลขละเลขเพิ่นให้มาส่งมาให้แปดห้าแปด
เฮ้ย
อ่า
แม่นสักคือผิดกับว่าจักเขาฉันเรียนเนาะ
อ่าแม่สิน แม่สินจะฟังผิดละ
เออสิเพิ่นกับสิบอกคืออยู่แล้วแต่ว่าฉันจำผิดกับว่าหรือเปล่าประมาณนี้ละมั้งเนาะ
อ่า เลขล่างตัวใดเลขล่างที่เพิ่นให้ของผมล่างเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้
เพิ่นเพิ่นให้ล่างมาศูนย์เจ็ดตัวเดียวเด้
ล่างศูนย์เจ็ดตัวเดียวท่านผู้ชม โอ้ศูนย์เจ็ดนี่ก็กันแล้วนะครับ บน
แม่น
บนแปดห้าแปดเด้อบนแปดห้าแปด อ่าเลขชุดล่างปูกับส่งมาให้แล้วพอดีจะลงชุดล่างของปูสี่ศูนย์ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องน้ำมือนี้บ่ได้เดือบ่ได้ไปท่านผู้ชมบ่ได้ไปหาปูนะครับไปมือว่านนะครับไปว่านพอพอสัก นะครับ เอาแปดห้าแปดเนาะครับแม่สิน
แม่นแต่ว่าแปดสิบแปดห้าแปดกับศูนย์เจ็ดล่าง
ล่างศูนย์เจ็ด ล่าง ศูนย์เจ็ด อ่า
แม่น
ครับท่านผู้ชมล่างศูนย์เจ็ดเนาะครับ เอาขอบคุณครับแม่สิน
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับเฮงๆเรื่อยๆเด้อมื้อนี้เด้อ
จ้าให้เอฟ
ให้เอฟ ซีเฮงๆเรื่อยๆ
ซี เป็นเงินเฮงๆไปด้วยคือกันเด้อ เอฟ ซี ก็ได้
<laughs> ครับผมครับครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับโชคมัน
จ้า
อ่าท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับเลขล่างปูสี่ศูนย์นำและกะเลข อ่าสายด่วนก่อนก่อนเที่ยงจากกทมนำท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ครับ เอาครับท่านผู้ชมนะครับมาชม แดดซองพี่น้องเห็นตัวเลขบอ จังใดละเอาท่านผู้ชมนี่ครับผม นะครับเนาะ สายด่วนก่อนเที่ยงนะครับเป็นเลขจากกทมเด้อครับเพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่านำแล้วก็เพิ่นกะโทรบอกแม่สินนำนะครับเพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าเป็นแปดห้าแปดเด้อท่านผู้ชมเด้อแปดห้าแปดแต่ว่าล่างนี่เพิ่นส่งเพิ่นบอกแม่สินนำแต่ว่าล่างเพิ่นบ่ได้บอกบ่าวเฒ่าถ้าชุดล่างนี่เจ็ดศูนย์นะครับล่างเจ็ดศูนย์นะครับศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์นะครับกลับตัวไว้นำปูสี่ศูนย์ชุดล่างเด้อท่านผู้ชมเด้อชุดล่างของปูสี่ศูนย์วิ่งหนึ่งกับห้านะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเลขฝันปูสี่ศูนย์สองกับสามหกนะครับปูส่งมาให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับนี่ครับเลขล่างปูสี่ศูนย์นะครับวิ่งหนึ่งกับห้าเน้นที่เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเลขฝันปูสี่ศูนย์สองกับสามหก สามหกขึ้นมาดังแท้พี่น้องครับเมื่อวานไปก็ได้แต่สามหกเนาะครับเอาสายด่วนท่านบอท่านผู้ชมครับมาด่วนๆจะลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับของพ่อเซียนอุดรครับจะรอบอพี่น้องเพื่อนว่าประมาณบ่ายสองโมงกว่านี่ครับของพ่อเซียนอุดรเลขเลขที่เพิ่นได้มาช่วงบ่ายสองนะครับเอาถ้าได้มาบ่าวเฒ่าถ้าลงให้ท่านก็จะลงให้เนาะพี่น้องเนาะครับเลขเซียนอุดรอันนี้เลขสายด่วนก่อนเที่ยงจากกทมงวดที่แล้วเพิ่นให้มาสี่หกห้าท่านผู้ชมครับนะครับมาหกอยู่แต่ว่า งวดที่แล้วเพิ่นให้มาสี่หกห้าเนาะครับเอางวดนี้เพิ่นให้มาเป็นเลขหางเดียวนะครับท่านผู้ชมแปดห้าแปดนะครับตัดเอานะครับห้าแปดพี่น้องสองตัวแต่ว่าล่างนี่เพิ่นให้เจ็ดศูนย์นะครับสำหรับปูสี่ศูนย์ชุดล่าง เอฟ ซี หาถามหาชุดล่างของปูนะครับนี่ครับเลขล่างงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกก่อนเที่ยงนี่ครับผมแคปหน้าจอเด้อครับปูสี่ศูนย์ล่างวิ่งหนึ่งกับห้านะครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเลขฝันสี่ศูนย์สองกับสามหกท่านผู้ชมนะครับก่อนเที่ยงนะครับจะฟาวลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมาด่วนๆนะครับผมเอาขอให้ทุกท่านมื้อนี้ครับ เอฟ ซี สุขุมสุคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทุกท่านโชคหมานนะครับเฮงๆรวยๆนะครับสามตัวสองตัวเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมเดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะฟาวลงคลิปให้พี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับเนาะครับโชคหมานไปน้ำกันมื้อนี้นะครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ